สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้นะคะแม่เพ็ญกะกลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะ เพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของลุงโชคดี ตาปากน้ำโพเขาฝากมา พ่อเกลียงเนาะแล้วก็สุดสุดใจพารวยลงให้ไปแล้วเนาะแล้วก็มีผู้ใดแน่นอนในคลิปนี้ แอดมารวยนะคะ เอฟ ซี อันจากสำนักที่ยังเหลือที่แม่เพ็ญยังบ่ทันได้ลงให้นั่นแหละเนาะจะอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวจบนะคะลาวพัฒนานะคะ ส่วนของเซียนอื่นๆ อาจารย์อื่นๆ แม่เพ็ญได้ลงให้ไปหมดทุกเซียนทุกอาจารย์แล้วเนาะตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะหาบ่เห็นนะคะของอ่าอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ลงคู่กับของสุดใจพารวยเนาะค่ะเมื่อวานนี้ ส่วนของพ่อช่างคมลงคู่กับอาจารย์ต้อยน้ำโชคแล้วก็แม่ลิ้วเออไม่ใช่ อาจารย์ต้อยนำโชคแล้วก็แอดมารวยนะคะเออแอดแอดอ้อยพารวยเนาะค่ะ เอฟ ซี แม่เพ่นก็จะเว้าสลับซับสนกันไปมันมีหลายสำนักก็เลยหลงหน้าหลงหลังแน่เนาะส่วนแนวทางของแม่ลิ้ววันนี้เนาะจะบ่ได้นะคะ ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเพราะว่าแม่บ่ค่อยสบายนะคะ เอฟ ซี แม่เพิ่นก็อายุหลายเนาะโรคหลายโรคมีหลายโรคนะคะ เอฟ ซี เนาะก็ขอให้แม่หายเร็วๆเด้อจ้ะเนาะอ่ะกาบ่เว้าหลายยายห่างเนาะเฮาก็มาเข้าเบิ่งผลงานแนวทางลาวพัฒนางวดที่ผ่านมากันก่อนว่าแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์จะเป็นจังไหนแน่มาเบิ่งนำกันค่ะอ่ะเฮามาเบิ่งผลลาวพัฒนาเลขหกตัวงวดที่สิบสามอ่าวันพุธที่ผ่านมาเนาะก็เลขหกตัวออกที่หกหนึ่งหนึ่งสี่สามสามเนาะเกือบเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเนาะ เอฟ ซี เนาะห้าตัวอ่าห้าตัวก็มีหนึ่งหนึ่งสี่ห้าสามส่วนสี่ตัวบนหนึ่งสี่ห้าอ่าหนึ่งสี่สามสามเอาแต่หาสามเด้อค่ะ เอฟ ซี สามสามบ่เป็นหาสามเนาะแม่เพ่นก็ขอโทษนำส่วนสองสามตัวบนสี่สามสามสองตัวบนสามสามและสองตัวล่างก็คือหนึ่งสี่นั่นเองเนาะอ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งเจ้าแรกงวดที่แล้วตาปากน้ำโพหนึ่งกับสี่กอดกอคอกันมาอีกแล้วค่ะงวดที่แล้วก็สองกับห้าก็คอกอดคอกันมาลางนะคะงวดนี้ก็กอดคอกันมาลางคือเก่าค่ะหนึ่งสี่ตรงๆนะคะ เอฟ ซี โอ้งวดที่แล้วก็ห้าอ่าสองห้าหรือว่าห้าสองค่ะ เอฟ ซี ห้าสองเนาะก็กอดคอกันมาล่างคือกันเนาะวิ่งลูดตาปากน้ำโพงวดนี้มาเบิ่งกันว่าจะได้ตัวใดเนาะ วิ่งลูดมาทั้งสองตัวเนาะมานำกันเลย ส่วน เขาฝากมาให้วิ่งรูดหนึ่งกับสองเนาะหนึ่งมาค่ะจับคู่เข้านะคะ เอฟ ซี หนึ่งสี่ตรงๆนะคะหนึ่งสี่ตรงๆล่างนะคะ เขาฝากมาเข้านะคะ เอฟ ซี ของลุงโชคดีวิ่งลูดเน้นสามรองสองสามมาค่ะแต่ว่าจับคู่บอเข่าเนาะเลขออกเบิ้ลนะคะหลักร้อยก็บอเข่าเด้อจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ส่วนพ่อเกลี้ยงเด่นเจ็ดแปดเก้าบอมาจักตัวนะคะ เอฟ ซี บอเขานะคะลาวพัฒนาหลุดนะคะของพ่อเกลี้ยง แอดมารวยสองกับสามสามมาค่ะเนาะ สามมาแต่ว่าจับคู่บอเขาเนาะ หลุดค่ะ ส่วนแม่ลิ้วพารวยงวดที่แล้วหลุดนะคะห้ากับเก้าบอเขาเนาะงวดนี้บ่ได้เด้อของแม่เนาะ แยกไว้ ส่วนลุงโชคดี เอ้า อ๋ออันนี้ของวันที่สิบห้าแล้วค่ะ เอฟ ซี ครบจบมาแล้วเนาะ เขาก็มาเอาตัวเลขวันที่สิบห้ากันเลยค่ะแม่เพ่นกะลงหนาลงหลัง มาแล้วเจ้าแรกวันนี้เนาะค่ะคลิปนี้ก็เป็นของลุงโชคดีค่ะลาวพัฒนาวันนี้วิ่งลูดบนล่างสี่กับห้าเพิ่นจะบเน้นให้เนาะมือนี้เนาะจับคู่ให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสองเจ็ดสองห้าเจ็ดสี่และเจ็ดห้า ตัวกันมีห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สามหนึ่ง ห้าสามเน้นที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเออเน้นที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสองเจ็ดและสองห้านะคะเน้นสี่คู่ค่ะ ส่วนตัวอื่นเป็นตัวกันตัวรองก็เอาไว้นิดๆนะคะ เอฟ ซี เผื่อตัวกันมาจะได้ไม่ขาดทุนนะคะ แล้วก็หลักร้อยงวดนี้มีเด่นเจ็ดห้าเด่นกับเด่นเจ็ดกับห้านะคะ รองก็จะเป็นหนึ่งมีสามตัวเนาะชุดสามตัวบนเน้นเจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้ารองหนึ่งเจ็ดหก ชุดสี่ตัวเม็ดเดียวสองเจ็ดหนึ่งห้านะคะสองเจ็ดหนึ่งห้า ส่วนเลขในตารางงวดนี้มีสองศูนย์หนึ่งห้าสี่เจ็ดสาม อันที่เน้นอันที่อ่ากากบาทข้างบนนั่นจะเป็นตัวเน้นเด้อจ้าเนาะเป็นตัวเน้นค่ะ ตัวเด่นเนาะเพราะเป็นตัวเน้นค่ะมันเป็นตัวเด่นเด่นที่สุดในตารางค่ะ อ่ะ ลุงโชคดีค่ะงวดที่แล้วนะคะ นะคะงวดที่แล้วก็ วิ่งลูดเด่นสามมาสามนะคะงวดนี้เพิ่นบ่ได้เน้นให้เนาะวิ่งลูดเนาะส่วนเลขในตารางก็ มีหนึ่งอยู่สามอยู่แต่ว่าจับบ่มีตัวประกบใส่เนาะบ่มีสี่แล้วก็บ่มีสามอีกเนาะกะบ่เข้านะคะ ส่วนงวดนี้ ก็ให้วิ่งรูดสี่กับห้าจับคู่ให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสองเจ็ดสองห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าเน้นที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสองเจ็ดและสองห้านะคะ ชุดกันก็จะมีห้าศูนย์สี่ศูนย์สามหนึ่งห้าสามหลักร้อยเจ็ดกับห้ากับหนึ่งเน้นสองตัวเจ็ดกับห้าก็คือจับคู่ชุดสามตัวเน้นเจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งห้าลองมาก็หนึ่งเจ็ดหกเนาะชุดอ่าสี่ตัวสองเจ็ดหนึ่งห้าเม็ดเดียวเนาะอ่ะได้แล้วไปต่อค่ะ ของเขาฝากมา วิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสองจับคู่สามตัวบนหนึ่งสองเก้าและสองหนึ่งแปดชุดสองตัวมีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้านะคะ ของเขาฝากมางวดนี้เนาะให้หนึ่งกับสองเหมือนเดิมเลย แต่ว่าจับคู่บ่คือเก่าเนาะงวดที่แล้วก็หนึ่งกับสองมาหนึ่งจับคู่เข้าหนึ่งสี่ตรงๆค่ะ ล่างงวดนี้หนึ่งกับสองจับคู่สามตัวบนมีหนึ่งสองเก้าและสองหนึ่งแปดชุดสองตัวหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดและสองเก้านะคะอ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปเอาของลุงโชคดีแล้วก็เขาฝากมากันก่อนนะคะลาวพัฒนางวดวันที่สิบห้าวันนี้นะคะโอเคนะคะ เอฟ ซี แคปหน้าจอแล้วแม่เพนพาไปต่อนะคะอ่ะเราก็มาต่อที่ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดบนล่างสองกับห้าจับคู่ให้ชุดสามตัวเม็ดเดียวสองสามศูนย์นะคะ ชุดสองตัวมีสองศูนย์สามศูนย์แล้วก็อ่าสองสามนะคะ เอฟ ซี ส่วนสองสี่สองเจ็ดและห้าสี่ห้าเจ็ดนะคะ ชุดสองตัวมีเจ็ดคู่เนาะ เอฟ ซี เนาะแมนบ่แมนอยู่เนาะงวดที่แล้วหนึ่งกับสี่ก็มานำกันอีกเนาะงวดก่อนก็สองกับห้าก็มานำกันเนาะงวดนี้ก็ให้สองกับห้าอีกแล้วระวังมานำกันอีกเด้อนะคะ เอฟ ซี ตัวเลขเนาะของตาปากน้ำโพวิ่งรูดมานำกันบ่อยมากเลย เอฟ ซี ทั้งสองสังเกตเบิ่งดีๆนะคะส่วนงวดนี้เนาะสองกับห้าก็จับคู่ชุดสามตัวบนเม็ดเดียวสองสามศูนย์ชุดสองตัวสองศูนย์สามศูนย์สองสามสองสี่สองเจ็ดห้าสี่และห้าเจ็ดค่ะ แอดมารวย วันนี้งวดนี้ให้วิ่งรูดห้ากับหกนะคะ เลขวินมี หก ห้า สี่ เก้า แปดนะคะ จับคู่ให้มี ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก สี่ หก เก้า หก แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง เน้น ห้า สี่ หก สี่ และ หก เก้า นะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องผู้ใดมักลูดสายวิ่งสายลูดก็ลูดไปเลือกเอาเนาะ ตัววิ่งตัวลูดของแอนมารวยก็มาดีอยู่แต่ว่าจับคู่ก็มีหลุดแน่เขาแน่เนาะ นี่ค่ะวิ่งลูดก็ยังมาคือเก่าอยู่เนาะมาทุกงวดอยู่วิ่งลูดแต่ว่าจับคู่ก็หลุดไปหลายงวดแล้วเนาะ อ่ะงวดนี้ก็ให้มาอีกห้ากับหกเลขวินมีหก ห้า สี่ เก้า แปดเนาะ จับคู่ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก สี่ หก เก้า หก เจ็ด หก แปด และหก หนึ่ง อ่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะแนวทาง ฮานอยรวมเออ ลาวพัฒนา <laughs> ลาวพัฒนา ของตาปากน้ำโพและแอดมารวยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดเรามาปิดคลิปด้วยของพ่อเกลียงกันเลยลาวพัฒนาพ่อเกลียงวันนี้ ให้วิ่งลูดบนล่างเก้าเม็ดเดียวจับคู่ชุดเน้น เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ ชุดรอง หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ และ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ งวดที่แล้วพ่อให้มาเด่นสามตัวบอมาจักตัวเนาะค่ะงวดนี้เอาไม่แก้มือไม่รวยๆปังๆไปด้วยกันนะคะวิ่งลูดตัวเดียวเก้าเม็ดเดียวค่ะงวดนี้ ชุดเน้น เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ ชุดรอง หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ อ๋อยังของอาจารย์สวัยเนาะค่ะบอแมนของลืมไปค่ะ เอฟ ซี เนาะชุดรองก็จะเป็น หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ และ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ อ่ะมาปิดคลิปของอาจารย์สวัยเนาะบ่แม่น <laughs> ของพ่อเกลียงลืมไปค่ะเพราะว่าอาจารย์สวัยโดนแล้วบ่ได้ให้เนาะ อ่ะงวดนี้เป็นงวดแรกที่อาจารย์สวัยให้มานะคะแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาเนาะงวดนี้เนาะให้มาทั้งสองฮานอยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เพ่นจะมีแนวทาง อ่าสามตัวมาตัวไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนะคะของอาจารย์สวัย ตลอดเลยเนาะถ้าผู้ใดมีวิ่งรูดเด็ดๆมาจับใส่สามตัวเด้อเนาะรัฐบาลไทยเดี๋ยวแม่เพ่นลงให้นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่เพ่นลงคลิปให้ค่ะ เพิ่นให้มาวิ่งรูดบนล่างลาวพัฒนางวดนี้แปดกับเจ็ดจับคู่แปด สี่ แปด สาม แปด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปดนะคะของอาจารย์สวัยค่ะมาลุ้นกันนะคะงวดนี้เป็นงวดแรกที่อาจารย์สวัยส่งมาให้นะคะขนาดเพิ่นยุ่งยุ่งงานเพิ่นก็ยังส่งมาให้อยู่เพิ่นว่า คิดฮอด เอฟ ซี เนาะค่ะอยากเอาแนวทางมาฝากบ่ได้ลงให้ดุลแล้วเลขกับเขาอยู่มาบ่อยๆเนาะแต่ว่าแต่ว่าบ่มีเวลาจะเฮ็ดลงมาให้นะคะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะ งวดนี้งวดแรกอาจารย์ไสวให้วิ่งรูดแปดกับเจ็ดจับคู่แปดสี่แปดสามแปดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปดเนาะหกคู่นะคะ พิจารณาเอาค่ะอ่ะแคปหน้าจอเอาของพ่อเกลียงและอาจารย์ไสววันนี้ลาวพัฒนาเด็ดๆแม่นๆ อย่าพลาดชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกทุกท่านด้วยจ้าเนาะแม่เพนก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะกราบขอบพระคุณทั้ง เอฟ ซี ทั้งช่องและอาจารย์ทุกอาจารย์เซียนทุกเซียนนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ